อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับของชั้นป.2 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของบทสนทนานะคะ การทักทายแล้วก็การแนะนำตัวนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยมีคลิปมาให้นักเรียนดูนะคะ บางประโยคเนี่ยเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ บางประโยคนะคะคุณครูก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อนักเรียนบางคนอาจจะลืมไปนะคะ เราก็มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะคะ การทักทายและการแนะนำตัวเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ จะแยกออกเป็น2ตอนนะคะ คือสำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะคะ สำหรับคู่โต้ตอบที่เป็นผู้ชายกับคู่โต้ตอบที่เป็นผู้หญิงนะคะ คู่สนทนาชายกับคู่สนทนาหญิงนะคะคำถามที่ใช้ก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวรอฟังนะคะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك؟
اسمي علي، وما اسمك أنت؟
اسمي أحمد. كيف حالك؟
الحمد لله، أنا بخير.
أين تسكن؟
أسكن في جاكرتا، وأين تسكن أنت؟
أسكن في بوغور.
أين تدرس؟
أدرس في مدرسة بيسا.
كم عمرك؟
عمري 6 سنوات. وكم عمرك؟
عمري 7 سنوات. إلى اللقاء.
مع السلامة.
الدرس الأول: التحية والتعارف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي فاطمة. وما اسمك؟
اسمي عائشة. كيف حالك؟ الحمد لله، أنا بخير. أين تسكنين؟ أسكن في جاكرتا. وأين تسكنين؟ أسكن في بوغور. أين تدرسين؟ أدرس في مدرسة بيسا. كم عمرك؟ عمري 6 سنوات. عمري 7 سنوات. إلى اللقاء. مع السلامة.
คลิปก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูที่เป็นคู่สนทนาชายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคู่สนทนาผู้ชายสองคนกันก่อนนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรบ้าง เขาพูดอะไรกันบ้างนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ จะเห็นว่ามีเด็กผู้ชายสองคนนะคะ นักเรียนรู้ไหมเขาชื่ออะไร จากที่ฟังเมื่อกี้ มีใครจับได้บ้างคะว่าเด็กชายสองคนนี้เนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูบอกให้ฟังนะคะ มาถึงเลยเนี่ยเขาก็ทักทายกันนะคะด้วยการกล่าวสลามนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ แล้วก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เด็กชายเสื้อน้ำเงินนะคะ เขาก็ถามเด็กชายเสื้อแดงว่า มัสมุกะ มัสมุกะ เธอชื่ออะไร แล้วทีนี้เด็กชายเสื้อแดงก็บอกว่า อิสมีอาลียุน ฉันชื่ออาลีจำไว้นะคะ เด็กชายเสื้อแดงชื่ออาลีนะคะ แล้วเขาก็ถามเด็กชายเสื้อน้ำเงินกลับไปว่า วะมัสมุกะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไรล่ะ ฉันน่ะชื่ออาลี แล้วเธอชื่ออะไรนะคะ ชายเสื้อน้ำเงินนะคะ ก็ตอบกลับนะคะว่า อิสมีอัฮมัด ฉันชื่ออัฮมัดนะคะ หลังจากนั้นเรารู้แล้วนะคะว่าเสื้อแดงชื่ออาลี เสื้อน้ำเงินชื่ออัฮมัดนะคะ หลังจากนั้นอัฮมัดก็ถามอาลีว่า ไกฟะฮาลุกะ เธอสบายดีไหม อาลีตอบว่าอะไรมาดูกันนะคะ อาลีเสื้อแดงนะคะ อัฮมัดเสื้อน้ำเงินนะคะ อาลีก็ตอบกลับนะคะว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ อานะบิค็อยร อัลฮัมดุลิลลาห์ ฉันสบายดี และอาหมัดก็ถามต่อว่า ไอนะตัสกุนู แล้วเธออาศัยอยู่ที่ไหนล่ะ อาลีก็บอกว่า อัสกุนูฟีจาการ์ตา ฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่จาการ์ตานะคะ อยู่ที่อินโดนะคะ วะไอนะตัสกุนู และอาลีก็ถามอาหมัดกลับไปนะคะว่า แล้วเธอล่ะ ฉันอยู่จาการ์ตา แล้วเธอล่ะอยู่ที่ไหน อัลมัดก็บอกว่า أسكن في بوغور ฉันเนี่ยอยู่ที่บูกูรนะคะซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในอินโดเหมือนกันนะคะ และอาลีก็ยังถามอัลมัดอีกนะคะว่าأين تدرس แล้วเรียนที่ไหนล่ะ อัลมัดก็บอกว่า أدرس في مدرسة บีซ่านะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนชื่อว่าบีซ่านะคะอยู่ที่อินโดนะคะอินโดนีเซียนะคะ อาลีก็ถามต่ออีกนะคะอาลีถามอัลมัดต่ออีกนะคะว่ากัมอุมรุกะอายุเท่าไหร่อัลมัดก็บอกว่าอุมรีซิตตุซะนะวะฉันอายุ6ขวบวะกัมอุมรุกะ ฉันเนี่ยเอา6ขวบ ฉันเนี่ยอายุ6ขวบแล้วเธอล่ะอายุเท่าไหร่ อุมรีซะบะอูซะนะวะนะคะอาลีบอกว่าฉันเนี่ยอายุ7ขวบนะคะ อาลีก็บอกกับอัลมัดว่าอิลัลลิกอนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะแล้วอัลมัดก็บอกอาลีว่ามาอัสสลามะนะคะลาล่ำลากันนะคะว่าดุอาให้กันนะคะมาอัสสลามะขอให้ได้รับความสันตินั่นเองนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดู ผู้หญิงบ้างนะคะ มาถึงเลยเขาก็ ให้สลามกันนะคะหลังจากนั้นนะคะ คนเสื้อแดงเนี่ยผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยเขาก็ถามผู้หญิงเสื้อน้ำเงินว่าชื่ออะไรนะคะ มัสมุกิมัสมุกินะคะแล้วผู้หญิงเสื้อน้ำเงินนะคะก็ตอบว่าอิสมีฟาติมาฉันชื่อฟาติมะวะมัสมุกิฉันเนี่ยชื่อฟาติมานะคะผู้หญิงคนนี้นะคะที่ปิดหน้าเนี่ยชื่อฟาติมานะคะแล้วเธอล่ะชื่ออะไรฟาติมาบอกว่าฉันเนี่ยชื่อฟาติมาแล้วเธอล่ะชื่ออะไร ผู้หญิงที่ปิดหน้าถามผู้หญิงที่ไม่ได้ปิดหน้านะคะ เขาก็บอกว่าอิสมีอาอิชะฉันชื่ออาอิชะนะคะคนที่ปิดหน้าชื่อฟาติมาส่วนคนที่ไม่ได้ปิดหน้าใส่เสื้อสีแดงนะคะผ้าหัวสีแดงชื่อว่าอาอิชะนะคะ อาอิชะถามฟาติมาว่าไกฟะฮาลุกิไกฟะฮาลุกิสบายดีไหม จะเห็นว่าต่างกับผู้ชายเมื่อกี้นะคะไกฟะฮาลุกะอันนี้ถามว่าไกฟะฮาลุกิสบายดีไหมนะคะฟาติมาก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อานะบิค็อยรสบายดีนะคะ ไอชาก็ถามฟาติมาอีกนะคะว่าไอนะตัสกุนีนะไอนะตัสกุนีนนะคะเธออาศัยอยู่ที่ไหน ฟาติมาก็บอกว่าอัสกุนูฟีจาการ์ตาฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่จาการ์ตานะคะ ฟาติมาอาศัยอยู่ที่จาการ์ตาเหมือนอาลีเลยนะคะแล้วฟาติมาก็ถาม ไอชากลับไปว่าแล้วเธอล่ะอาศัยอยู่ที่ไหนไอชาก็บอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่ฟีบูกูรอัสกุนูฟีบูกูรฉันอาศัยอยู่ที่เมืองบูกูรนะคะในอินโดนีเซีย ทีนี้ไอชาถามฟาติมากลับนะคะว่าأين تدرسين เรียนอยู่ที่ไหนล่ะเธอเรียนอยู่ที่ไหน ฟาติมาก็บอกว่าأدرس في مدرسة بيسا นะคะฉันเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบีซ่านะคะ ไอชาก็ถามฟาติมาอีกนะคะว่าكم عمرك เธออายุเท่าไหร่ล่ะ ฟาติมาก็บอกว่าعمري ست سنوات ฉันอายุ6ขวบนะคะ แล้วก็ถามไอชากลับไปว่าكم وكم عمرك แล้วเธอล่ะอายุเท่าไหร่ไอชาก็บอกว่าعمري سبع سنوات ฉันอายุ7ขวบนะคะ แล้วไอชาก็บอกว่าإلى اللقاء แล้วพบกันใหม่นะ ฟาติมาก็บอกว่าمع السلامة เป็นคำลานะคะดูอาให้การขอให้ได้รับความสันตินะคะ คลิปก็จบไปแล้วนะคะสรุปก็คือเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ชื่อว่าอาลีนะคะมาจากเมือง จาการ์ตานะคะมาจากเมืองจาการ์ตานะคะ มาจากเมืองจาการ์ตาอายุ7ขวบนะคะส่วนเด็กผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่า อัฮมัดนะคะอายุ6ขวบมาจากเมืองบูกูร์นะคะ แล้วก็ อัฮมัดเรียนอยู่ที่โรงเรียนบีซ่านะคะส่วนผู้หญิง2คนนะคะผู้หญิงที่ปิดหน้านี้นะคะชื่อว่าฟาติมานะคะอายุเท่าไหร่คะ อายุ6ขวบนะคะมาจากเมืองจาการ์ตาเหมือนกันเลยนะคะส่วนผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้นะคะชื่อว่าอาอิชาอายุ7ขวบนะคะมาจากเมืองบูกูร์นะคะ แล้วก็ ฟาติมาเนี่ยเรียนอยู่ที่บีซ่านะคะฟาติมากับอัฮมัดเรียนอยู่ที่บีซ่านะคะโรงเรียนชื่อว่าบีซ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะจะเห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงเวลาใช้คำถามเนี่ยจะต่างกันนะคะ แต่เวลาตอบเนี่ยจะตอบเหมือนกันนะคะอย่างเช่นอันแรกเลยนะคะที่เขาถามเลยก็คือมัสมุกะชื่ออะไรนะคะฝั่งสีน้ำเงินที่คุณครูเขียนมานี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่ไว้ใช้ถาม คนที่เราพูดด้วยเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะส่วนสีชมพูก็คือไว้ใช้ถามคู่สนทนาของเราที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ ถ้าผู้ชายนะคะถ้าคู่สนทนาเราเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะก็ถามว่ามัสมุกะมัสมุกะนะคะถ้าคู่สนทนาของเราเป็นผู้หญิงนะคะก็เปลี่ยนจากก้าให้เป็นกี้ค่ะก็เป็นมัสมุกิมัสมุกิ แต่เวลาตอบนะคะตอบเหมือนกันก็คือเริ่มด้วย اسمي แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะคะสมมุติคุณครูถาม ถามฟาซินนะคะสมมุติคุณครูถามฟาซินما اسمك ฟาซินก็จะตอบว่า اسمي ฟาซิล และถ้าสมมุติคุณครูถามฟานูสนะคะما اسمك ฟานูสก็จะตอบว่า اسمي ฟานูส แบบนี้นะคะถ้าคู่สนทนาของเราเป็นผู้ชายจะถามว่า ما اسمك ถ้าคู่สนทนาของเราเป็นผู้หญิงจะถามว่า ما اسمك แล้วเวลาตอบนะคะเวลาที่เราตอบเวลาคนมาถามเราเนี่ยเราก็จะตอบว่า اسمي แล้วตามด้วยชื่อของเราเองนะคะ اسمي อับบาส اسمي ซามี اسمي ฟานูส اسمي กันนาวา اسمي อาลี اسمي อัฮมัด اسمي อาอิชะ ได้หมดเลยนะคะเพราะว่า اسمي เนี่ยใช้ได้ทั้งสองเพศเลยนะคะทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะคะแต่คำถามที่ใช้ถามเนี่ยما اسمك เพศถามเพศชาย ما اسمك ถามผู้หญิงนะคะต่างกันกากับกี้เท่านั้นเอง ต่อมานะคะประโยคที่สองนะคะไกฟะฮาลุกะกับไกฟะฮาลุกีนะคะใช้ถามว่าสบายดีไหมนะคะซึ่งฝั่งสีน้ำเงินนะคะไกฟะฮาลุกะใช้ถามคู่สนทนาของเรานะคะที่เป็นผู้ชายนั่นเองนะคะเช่นคุณครูต้องการจะถามนักเรียนชายนะคะคุณครูก็จะต้องใช้ประโยคว่าไกฟะฮาลุกะนะคะและถ้าคุณครูจะถามนักเรียนหญิงนะคะคุณครูก็จะใช้ประโยคว่าไกฟะฮาลุกิ เปลี่ยนกากับกี้เหมือนเดิมเลยนะคะไกฟะฮาลุกะไกฟะฮาลุกิ ไกฟะฮาลุกะไกฟะฮาลุกิแต่ถ้าคุณครูอยากจะถามทั้งหมดรวมกันเลยทั้งชายและหญิงเลยคุณครูก็จะใช้อีกประโยคนึงนะคะว่าไกฟะฮาลุกุมนะคะ และวิธีการตอบนะคะถ้าสบายดีก็ตอบเหมือนกันเลยนะคะว่าอัลฮัมดุลิลละอันนะบิค็อยรนะคะแต่ถ้าไม่สบายก็บอกอันนะมารีดนะคะฉันป่วย ได้นะคะ ตอบเหมือนกันว่าอัลฮัมดุลิลละอันนะบิค็อยรไกฟะฮาลุกะถามผู้ชายนะคะถามคู่สนทนาที่เป็นเพศชายผู้ชายนะคะนักเรียนชายนะคะส่วนไกฟะฮาลุกีถามนักเรียนหญิงหรือคู่สนทนาที่เป็นผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเราโดนถามเนี่ยเราก็ตอบได้นะคะเหมือนกันเลยทั้งชายทั้งหญิงตอบได้ว่าอัลฮัมดุลิลละอันนะบิค็อยรฉันสบายดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สบายดีก็บอกว่า อันนะมาริดนะคะฉันป่วยฉันไม่ค่อยสบายนะคะ ต่อไปนะคะคำถามที่3นะคะที่ถามในคลิปวิดีโอเนี่ยก็ถามว่าไอนะตัสกุนุ ไอนะตัสกุนุ กับไอนะตัสกุนีนไอนะตัสกุนีนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะท่านเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนเธออาศัยอยู่ที่ไหนนะคะซึ่งฝั่งไอนะตัสกุนุสีน้ำเงินนี้นะคะใช้ถามผู้สนทนาที่เป็น ผู้ชายนะคะ หรือถ้าคุณครูอยากจะถามนักเรียนผู้ชายเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยคุณครูก็จะถามด้วยกับประโยคว่าไอนะตัสกุนุ นะคะ แต่ถ้าคุณครูอยากจะถามนักเรียนผู้หญิงเนี่ยคุณครูก็จะเปลี่ยนประโยคนะคะ จะเปลี่ยนจากตัสกุนุเป็นตัสกุนีนนะคะไอนะตัสกุนีน ลองออกเสียงตามดูนะคะไอนะตัสกุนุ ไอนะตัสกุนีน นะคะ ซึ่งเวลาที่เราโดนถามเนี่ยเราก็จะตอบได้ว่าอัสกุนูฟีฉันอาศัยอยู่ที่หนองจอกก็อัสกุนูฟีหนองจอกนะคะ หรือถ้าอยู่มินบุรีอัสกุนูฟีมินบุรี หรือถ้าบอกกว้างๆเลยอยู่กรุงเทพนะคะอัสกุนูฟีบางกอกนะคะ อัสกุนูฟีมิตรไมตรีได้หมดเลยนะคะบอกไปเลยว่าฉันอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่4นะคะไอนะตะดรุสุกับไอนะตะดรุซินนะคะ เป็นการถามว่า ศึกษาหรือว่าเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ ไอนะตะดรุสุก็ใช้ถามว่า ใช้ถามผู้ชายนะคะ ว่าเรียนอยู่ที่ไหน ใช้ถามสมมติคุณครูอยากจะถามนักเรียนชาย อยากจะถามอับบาส คุณครูก็จะต้องถามว่าไอนะตะดรุสุด้วยประโยคสีน้ำเงินนี้นะคะไอนะตะดรุสุออกเสียงตามนะคะไอนะตะดรุสุ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปถ้าคุณครูอยากจะถามนักเรียนหญิงนะคะ คุณครูก็จะต้องใช้ประโยคว่าไอนะตะดรุซีน ไอนะตะดรุซีน แล้วถ้าเกิดเราโดนถามนะคะ เราเรียนอยู่ศูนย์การเรียนรัศมีแห่งทางนำใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูถามนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็ต้องตอบว่าอาดรุซูฟีมะฮัดนูริลฮิดายะห์ ลองพูดตามนะคะอาดรุซู ฟีมะฮัด นูริลฮิดายะห์ มาชาอัลลอฮ์นะคะอันนี้คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่5นะคะ ถามว่ากัมอุมรุกะกับกัมอุมรุกินะคะ ใช้ถามว่าอายุเท่าไหร่ ซึ่งกัมอุมรุกะฝั่งสีน้ำเงิน ใช้ถามผู้สนทนาที่เป็นผู้ชายนะคะกัมอุมรุกะ ส่วนฝั่งสีชมพูใช้ถามผู้สนทนาที่เป็นผู้หญิงนะคะกัมอุมรุกินะคะตอนนี้นะคะ นักเรียนก็อยู่ในช่วงวัย7ถึง8ขวบนะคะ ถ้าคุณครูถามนักเรียนกัมอุมรุกะนะคะ หรือว่าถามว่ากัมอุมรุกีนะคะ นักเรียนก็ต้องตอบว่าอุมรีถ้า7ขวบนะคะ ตอบว่าอุมรีซาบะอูซานาวาตนะคะ หนูอายุ7ขวบค่ะ หนูอายุ7ขวบครับ อุมรีซาบะอูซานาวาตนะคะ แต่ถ้าอายุ8ขวบก็ตอบว่าอุมรีซามานีซานาวาต อุมรีซามานีซะนาวะต ผมอายุ8ขวบหนูอายุ8ขวบนะคะ7ขวบอุมรีซะบะอูซะนาวะต8ขวบอุมรี ซามานี ซะนาวะตอุมรีซามานีซะนาวะตนะคะ ต่อไปนะคะประโยคสุดท้ายนะคะก็คืออิลาลิกออิลาลิกอใช้บอกลานะคะอิลาลิกอกับมะอัสสลามะนะคะอิลาลิกอบอกว่าแล้วพบกันใหม่นะมะอัสสลามะก็ว่า ขอให้ปลอดภัยนะขอให้ได้รับความสันตินะเช่นกันเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะอิลาลิกอก็ตอบว่ามะอัสสลามะใช้แบบล่ำลากันนะคะดูอาให้กันนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนอีกครั้งนะคะตั้งแต่ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ มัสมุกะ มัสมุกิ ชายมัสมุกะ ถามผู้หญิงมัสมุกิ ตอบว่าอิสมีแล้วตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ ต่อไป สบายดีไหมถามผู้ชายไกฟะฮาลุกะ ไกฟะฮาลุกะ ถ้าสบายดีไหมถามผู้หญิงไกฟะฮาลุกิ ไกฟะฮาลุกิ เวลาตอบนะคะถ้าสบายดีตอบว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร อัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิค็อยร ต่อมานะคะถามว่าอยู่ที่ไหนถ้าถามผู้ชายถามว่าไอนะตัสกุนุ ไอนะตัสกุนุ ถ้าถามผู้หญิงนะคะถามว่าไอนะตัสกุนีน ไอนะตัสกุนีนนะคะแล้วเวลาตอบนะคะตอบไปเลยว่าอัสกุนุฟี อัสกุนุฉันอาศัยอยู่ที่แล้วตามด้วยสถานที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะเช่นอยู่หนองจอกอัสกุนุฟีหนองจอกอัสกุนุฟีมินบุรีอัสกุนุฟีมิตไมตีอัสกุนุฟีบางกอกบอกไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถามว่าเรียนอยู่ที่ไหนถ้าถามผู้ชายไอนะตะเดรุสุ ไอนะตะเดรุสุ ถ้าถามผู้หญิงไอนะตะเดรุซีน ไอนะตะเดรุซีน เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรัศมีแห่งทางนำนะคะถ้ามีคนมาถามเราเนี่ยก็ให้เราตอบไปว่าอัดรุซูฟีมะฮัดนูริลฮิดายะ อัดรุซูฟีมะฮัดนูริลฮิดายะ นะคะ ต่อไปนะคะถามว่าอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ถ้าถามผู้ชายถามว่า กามอุมรุกะ กามอุมรุกะถ้าถามผู้หญิงกามอุมรุกิ กามอุมรุกิเวลาตอบถ้า7ขวบอุมรีซาบะอูซะนาวาต อุมรีซาบะอูซะนาวาต ถ้าอายุ8ขวบอุมรีซะมานีซะนาวาต อุมรีซะมานีซะนาวาต จะบอกลากันอิลัลลิกอแล้วพบกันใหม่นะอิลัลลิกอ อิลัลลิกอ แล้วตอบกลับไปนะคะว่าขอให้ได้รับความสันติดูอาให้เขานะคะมะอัสสลามะ มะอัสสลามะ อิลัลลิกอมะอัสสลามะ นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะลองไปฝึก พูดตามวิดีโอดูนะคะฝึกให้นักเรียนฝึกพูดตามในวิดีโอของคุณครูดูนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราเจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาถามนะจำชื่อเด็กสองคนนั้นนะคะผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนให้ดีนะคะว่าเขาชื่ออะไรถามว่าอะไรบ้างใช้วิธีการถามยังไงนะคะซึ่งคำถามเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่แตกต่างกันตรงที่ก้ากับกี้นะคะซะส่วนใหญ่นะกามอุมรุกะกามอุมรุกิมัสมุกะมัสมุกิไกฟะฮาลุกะไกฟะฮาลุกิแตกต่างกันตรงที่ตัวกราฟข้างหลังกากับกี้เท่านั้นเองนะคะถ้าลงท้ายด้วยก้าเนี่ยก็คือถามผู้ชายถ้าลงท้ายด้วยกี้ก็คือถามผู้หญิงนะคะให้นักเรียนลองศึกษาจากในคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ลองฝึกพูดตามดูได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาถามนะคะในห้องเรียนออนไลน์พรุ่งนี้นะคะดูซิว่าใครได้ดูวิดีโอของคุณครูแบบจริงๆแบบจริงจังแบบตั้งใจบ้างนะคะโอเคนะคะสำหรับคำนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะแค่นักเรียนเนี่ยลองฝึกออกเสียงพูดดูนะคะลองฝึกพูดนะคะตามในคลิปนะคะสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์